สังคมฉะนั้นแล้วองค์การปีห้าหกนี้นะครับพรรคมอน้ำชียังบ่เคยเป็นองค์การนิสิตจักเถื่อครับพี่น้องครับ โบแมนว่าโบมีน้ำยาได้พี่น้องครับแต่เป็นคลื่นลูกใหม่ที่จะทำกิจกรรมใหม่ๆเพื่อคนมมสที่จะก้าวหน้าให้ไปไกลๆพร้อมกับพื้นฐานและต้นทุนของนักกิจกรรมรุ่นก่อนสั่งสมไว้ให้ เราไม่เคยลืมอดีตเราไม่เคยลืมประวัติศาสตร์แต่บรรทัดต่อไปที่จะเขียนประวัติศาสตร์นักกิจกรรมเขียนประวัติศาสตร์กิจกรรมมมสขอให้เป็นพรรคมอน้ำชีมีชื่อในหนึ่งบรรทัดนั้นบ้างครับพี่น้องครับ พรรคมอน้ำชี พรรคมอน้ำชีเฮานะครับถึงสิเป็นพรรคนอกไม่ถึงสิเป็นพรรคบ่ค่อยมีเงินแต่กับพ่อมีเงินเฮ็ดไปเพิ่นว่าคือทุกข์คือยากแท้ไปเฮ็ดองค์การสิมีเงินเฮ็ดบ่ขอนำเรียนว่ามหาวิทยาลัยจัดสรรเงินไว้ให้และเราจะใช้เงินอย่างโปร่งใสครับพี่น้องครับ ทุกบาททุกสตางค์ไม่เข้าเล็บจะเพื่อมมสและเพื่อมหาวิทยาลัยเพื่อนิสิตแห่งนี้วันที่สี่วันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับพี่น้องครับขอโอกาสให้พรรคผู้น้อยด้อยค่าคือพรรคมอน้ำชีพรรคเข้าขอขันอาสาเฮ็ดหน้าที่องค์การนิสิตปีห้าหกนะครับคือผมว่าให้พี่น้องนะครับเสียมเบิงบักนาวสีหวานเวอร์ต้นต่างต้นมันกระสมต่างกันนะครับ หลายๆปีมาเขาก็เห็นพรรคนั้นพรรคนี้เฮ็ดองค์การนิสิตเพิ่นก็มีผลงานแล้วพรรคมอน้ำชีขอเฮ็ดกิจกรรมขอมีผลงานนำเพิ่นนะครับผม อย่าลืมนะครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะครับถึงเหน็ดเหนื่อยหนักหนาในวันนี้นะครับก็ไม่มีถ้อยคำจะพร่ำบ่นเพราะเชื่อมั่นบนศรัทธาประชาชนพรรคมอน้ำชีอุทิศตนเพื่อมมสครับ
ครับขอบ ขอบคุณ